วันนี้ลีจะคุยให้ฟังเรื่องของฟังค์ชั่นใหม่ของ ChatGPT Group Chat นะคะ ก็สนุกมากๆ แล้วมันก็น่าสนใจมากๆสำหรับ เราเอามาใช้งานกับทีมงานของเราเอออาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน อาจจะเป็นในกลุ่มครอบครัวเพื่อนฝูงได้หมดนะคะ วันนี้เราคุยกันอย่างที่ลีบอก เราบางทีการคุยงานกลุ่มเนี่ย ไม่ว่าเราจะคุยทางไลน์ conference กันหรือว่าประชุมเจอตัวกันเนี่ย บางทีบ่อยครั้งที่เราเจอปัญหาว่า แต่ละคนมีไอเดียที่แบบหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถ gather ไอเดียหรือ จับมันขมวดมันให้ลงตัวแล้วก็สรุปการประชุมได้บ่อยครั้งที่ทุกคน throw ไอเดียแบบดีมากเลยหลายๆอย่าง แล้วเนื่องจากว่าเราเป็นธุรกิจอิสระเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเลขาประจำทีม คือถ้าเราไม่ได้เซตไว้เนี่ยเราประชุมกันจบ ไม่มีใครจดอะไร ก็ต่างคนต่างรับเรื่องของตัวเองไปทำแล้วกลับมาคุยกันอีกทีบางทีมันอาจจะไม่ต่อเนื่องแล้วมันลืม เพราะว่า ในกลุ่มไลน์เนี่ยทุกคนต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีกลุ่มไลน์เยอะมาก ทั้งไลน์ที่เกี่ยวกับการทำงานไลน์ครอบครัวไลน์เพื่อนฝูง ไลน์กลุ่มนั้นไลน์กิจกรรมที่เราชอบเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยจนไม่รู้ว่า เราเราเราจะเข้าไปอ่านหรือว่าเก็บรายละเอียดยังไงได้หมดนะคะวันนี้ก็ ลีก็มีตัวช่วยนะคะที่ดีมากๆตัวหนึ่งก็คือเอ่อตัวที่เป็นของ ChatGPT ดั้งเดิมนี่แหละนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาก็เอามา adapt แล้วก็ปรับการทำงานใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็ตอบสนองต่อการทำงานของ ของอะไรล่ะตอบสนองต่อการทำงานของ ของผู้คนมากมายที่จะเอามาใช้งานนะคะอ่าเป็นงานกลุ่ม จริงๆมันมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องงานอย่างเดียวเนาะอย่างที่ลีว่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องทริปไปเที่ยวก็ทำได้นะคะ แล้วก็ การจัดแพลนงานจะไปสัมมนาไปจัดไปกินข้าวไปงานเลี้ยงไปอะไรเนี่ยบางทีไอเดียต่างๆเนี่ยมันพูดคุยกันแล้วมันไม่อาจจะไม่ลงตัวแล้วเราก็อาจจะ เขาเรียกอะไรสรุปหาข้อสรุปไม่ได้คุยกันเป็นบางทีคุยกันเป็นชั่วโมงเลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วฉันต้องการอะไรในชีวิตนี้ <laughs> ไม่มีคนจดการประชุมให้ว่า ไอ้ที่คุยกันไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเอ่อสรุปออกมาสรุปเรื่องอะไรเออสรุปเป็นยังไงวันนี้ มีฟังก์ชันใหม่มาแนะนำนะคะก็คือ ตัวของ ChatGPT นั่นเองเขาอัปเดตเป็นฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาชื่อ ChatGPT Group Chat นะคะ Group Chat ซึ่งตัว Group Chat เนี่ยไม่ได้อยู่ใน ใน ไลน์ หรือใน Facebook หรืออะไรก็อยู่ในระบบของเอ่อ ChatGPT Group Chat นั่นเองนะคะแล้วก็ เเราก็สามารถใช้งานเข้าไปง่ายๆ เดี๋ยวลีจะมีไอเดีย ไม่ใช่ไอเดียสิ วิธีการใช้งานมาให้แล้วสุดท้ายช่วงหลังอย่าเพิ่งรีบออกนะคะเราจะ demo ให้ดูว่ามันใช้งานกันยังไง เพื่อที่ว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนสามารถ เอาไปใช้งานได้จริงในชีวิตจริงอะ่ะไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในกับเพื่อนฝูงหรือว่าในทีมงานของเราเอง โดยเฉพาะ upline เนี่ยอาจจะชอบมากนะคะใครเป็น upline เนี่ย ดูดีๆเลย หรือเราไม่ใช่ upline เราเป็นทีมงาน แต่เรามีทีมงานของเราเราก็ใช้งานตรงนี้ได้คือพูดง่ายๆทุกคนใช้ได้นะคะ มาดูกัน มาดูกันนะ อย่าลืม feedback นะคะว่าภาพเสียงชัดไหมนะคะอยู่กับลีไปจนจบนะคะช่วงช่วงท้ายเนี่ยเราจะมี demo ให้ดู โอเค รู้จักก่อนว่า ChatGPT Group Chat มันคืออะไรนะคะ มันคือพื้นที่สนทนาที่หลายคนคุยกันกับ ChatGPT พร้อมๆกันนะคะ ทุกคนจะเห็นข้อมูลและบริบทเดียวกัน ก็คือเห็นเรื่องราวเดียวกัน เหมือนมี เอ ไอ Facilitator อยู่อยู่กับทีมอะ่ะ เหมือนเป็นเหมือนมีทีมงานที่เป็น เอ ไอ อยู่กับเราในกลุ่มอะ่ะ เออ แล้วทุกคนก็สามารถ หาไอเดียจากเขาได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเวลาเขานั่งฟังเนี่ยเขาอยู่ประชุมกับเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดตลอดเวลานะ น้องจะนั่งเฉยๆ น้องจะนั่งเงียบๆ จนกว่าจะถึงวาระ <laughs> ถึงวาระ ที่เขาอยากจะแสดงความคิดเห็นแล้วเขาคิดว่า เอ้ย อันเนี้ยฉันต้องแจม เขาก็จะพิมพ์ขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็น การสนทนาจากเขาอ่ะนี่มาดูว่าใครที่เหมาะกับการใช้ group chat บ้าง โอ้โห คนที่ได้ใช้เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ทีมงาน องค์กร community โค้ชที่ปรึกษา ครูผู้สอน ทีมการตลาด คอนเทนต์ ไลฟ์สด ธุรกิจ network marketing ธุรกิจเครือข่ายของเรานี่เองนะคะ เหมาะมากๆ แล้วก็อ่ะก็เดี๋ยวก่อนจะไปอันอันเห็นเข้ามากันหลายท่านแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับรีบาลาลีนะคะ มีหลายท่านเข้ามาแล้วนะคะ อ่าสวัสดีพี่สม สวัสดีป้าวัน สวัสดีพี่เป็ดนะคะ ตอนนี้เห็นอยู่แค่นี้ <laughs> นะคะ อาจจะทักไม่ครบนะคะ คือมันไม่ได้ขึ้นเป็นรูปหรือเป็นชื่อให้อ่ะลีก็โหสุดจะคาดเดา ก็เอาเป็นว่าขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ โอเค อ่ะดูต่อนะ มาดูฟังก์ชันหลักของ Group Chat นะคะทำอะไรให้เราได้บ้าง เขาถามตอบ คือเขาความที่เขาเป็น เอ ไอ เนี่ยเขาสามารถ เราสามารถถามตอบกับเขาได้พร้อมๆกันหลายคน ซึ่งอันนี้มันอาจจะไม่ไม่เชิงในในช่วงแรกเนี่ยใช้ได้ในไลน์หรือในกลุ่มที่เราคุยกันเนี่ยยี่สิบคน คือไม่ใช่กลุ่มเป็นร้อยอะเนาะเออใช้ใช้ที่ประมาณยี่สิบคนก่อนหรือไม่ถึงก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นการใช้ข้อมูลร่วมกันในห้องเดียว ช่วยสรุปวิเคราะห์และต่อยอดไอเดีย แน่นอน คืออันเนี้ยบางทีเราก็ตันเหมือนกันเนาะ brainstorm ไปแล้วเราก็เฮ้ยมันนึกไม่ออกว่ะอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ดีมากลดการสื่อสารผิดพลาดในทีม เออ เวลามันคุยต่อๆกันไปอ่ะแน่นอนหลายอย่างมัน มันอาจจะเข้าใจผิดพลาดไปด้วยกันได้ เพราะมันเห็นข้อมูลหรือเข้ามาฟังไม่พร้อมกันนะคะอ่ะมาดูอีกอันหนึ่ง ChatGPT ช่วยทีมงานได้อย่างไรนะคะน้องก็จะช่วยเราสรุปการประชุมเป็นข้อๆได้นะคะหรือจะ สรุปตั้งแต่ก่อนเราจะเลิกเราบอกอาจช่วยสรุปการประชุมให้ด้วยเหมือนเรามีน้องเลขาส่วนตัวนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้มันก็ดีมากๆเลย มันดีกว่าที่เรามานั่งทำเองแหละ <laughs> อ่ะถัดไปก็เป็นช่วยวางแผนงานแล้วก็ road map อันนี้ก็ดีมากๆเช่นกันเราสามารถขอไอเดียจากเขาได้นะคะแล้วก็ ช่วยเขียนคอนเทนต์สคริปต์ proposal อันนี้หลายคนก็ทำกันอยู่นะคะเอาจะทำคลิปลงช่องแพลตฟอร์มต่างๆเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยจะทำกันเองแล้วเราอาจจะให้เขา draft ให้แล้วเราก็ดูแก้ไขตัดต่ออีกทีหนึ่งหรือเขียนสคริปต์ทำเขียนสคริปต์ทำคลิปอะไรก็ว่ากันไปหรือบางคนก็ทำ proposal ส่งลูกค้าเสนอทีมงานอะไรนะคะแล้วจริงๆมันก็ทำสไลด์ได้ด้วยนะเออ มันต้องเอาไปพ่วงกับตัวอื่นค่ะเอาไปพ่วงกับ Gemini หรือเอาไปพ่วงกับ Canva อีกทีนะคะอันนี้ก็ เอ ไอ ทำนะสไลด์เนี่ยตอบคำถามซ้ำๆแทนหัวหน้าทีมเอออันนี้ดีมากๆอ่ะไปดูตัวอย่างการใช้งานจริงนะคะเดี๋ยวลี เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอา อันนี้ลีเดี๋ยวลีจะ brainstorm หัวข้อประมาณนี้นะคะลีก็มีพี่ท่านหนึ่งที่ลีขออนุญาตที่จะ ส่งลิงก์ให้เขาเพราะว่าจริงๆหลายคนอาจจะเล่นได้แต่ว่าความที่เรามีเวลาไม่ได้มากนักนะยี่สิบนาทีเองนะในการ run อันเนี้ย ก็ลีก็จะเชิญพี่ท่านหนึ่งมาคุยกันสมมุติเป็นหัวข้อสมมุตินะเออวางแผนขยายทีมงานในไทยและต่างประเทศของปีหน้าอ่ะแน่นอนทุกทีมต้องทำอ่าหรือว่าทุกทีมต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เราก็พี่ท่านหนึ่งจะมาช่วยลีอ่าแชร์ไอเดียหาทีมงานใหม่เราจะหาจากแหล่งไหนดีเราจะใช้แนวทางอะไรเราจะใช้ออนไลน์ไหมออนไลน์ทำอะไรได้บ้างออฟไลน์ทำอะไรได้บ้างอ่านะคะอันเนี้ยอันนี้เป็นตุ๊กตาเนาะเป็นตุ๊กตา <laughs> ที่อาจจะเอาไปใช้ได้จริง <laughs> จริงๆจะเอาเป็นทริปท่องเที่ยวแต่ก็รู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะฮะเอาเอาแบบที่ทุกคนอาจจะได้ประโยชน์ด้วยอ่ะ มาดูมันมีความแตก <coughs> มันมีความแตกต่างจากการที่เราคุยแชทเดี่ยวกับแชทกลุ่มยังไงเวลาที่เราเข้า ChatGPT ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวว่าเราต้องเสียเป็นแพ็กเกจเสียเงินนะแพ็กเกจฟรีทุกคนใช้ได้หมดเลยขอแค่พิมพ์คุณเข้าเว็บไซต์ chatgpt dot com หรือคุณโหลดแอปเข้ามาเออหรือคุณใช้ฟังก์ชันไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะก็ให้มาดูว่ามันต่างมันมีมันมีความแตกต่างยังไงก็คือทุกคนจะเห็นคำตอบเดียวกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องอธิบายข้อมูลซ้ำ แล้วก็ เอ ไอ เข้าใจบริบทของทีมมากขึ้นเขารู้ว่าเรากำลังคุยกันเรื่องอะไรแล้วก็มันสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบให้เราได้สั่งสรุปการประชุมให้อันนี้ดีมากๆนะคะไม่งั้นเวลานึกสภาพเวลาทุกคนคุยเสร็จทุกคนก็จะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลาบายบายจากกันไปแล้วแล้วสรุปไม่มีคนจดประชุม เอออะไรอย่างเงี้ยคือเนื่องเนื่องจากไลน์กลุ่มในการพื้นที่ทำธุรกิจของพวกเราเราไม่ได้มีเลยไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นเลขาจดการประชุมนะทุกคนก็ต้องโน้ตว่าตัวเองมีงานของตัวเองอะไรแล้วตัวเองก็เอาไปทำเออเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะได้ข้อมูลที่เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างเก็บข้อมูลไม่ไม่เหมือนกันนะ เอามาดูประโยชน์ทางธุรกิจนะคะ แน่นอน ลดเวลาลดต้นทุนอ่าเราไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรแบบนานๆช้าๆทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ย เอ ไอ เขามาเป็นผู้ช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้จักเขาเพื่อให้เราได้ลดขั้นตอนการทำงานของเราลดเวลาเพื่อให้เราเอาเวลาของเราที่เรามีศักยภาพเยอะแยะมากมายเนี่ยไปทำเรื่องอื่นที่มันอาจจะใช้ประโยชน์หรือให้ประโยชน์มากกว่านะคะอ่ะเพิ่มคุณภาพการตัดสินใจเพราะเขาสามารถอย่าลืมว่าเขาเป็น เอ ไอ เราสามารถขอข้อมูลให้เขาหาให้เราเพิ่มเติมได้ มันดีกว่าที่เราหาเองอยู่แล้วในในบางในบางในบางมุมเนาะแล้วก็ช่วยให้ทีมสื่อสารตรงกันมากขึ้นนะคะแล้วก็อ่าอันนี้ดีมากๆ onboarding ทีมใหม่ได้เร็วในกรณีที่เราต้องทำ training มีทีมงานเข้ามาใหม่โอ้เข้ามาห้าคนสมมุติมีทีมงานมาใหม่ห้าคนโอ้ฉันต้องทำ เอ็น ดี ที คนเดียวเลยห้าคนเลย <laughs> เออเอาเหอะหลายคนบอกเออได้ยอมยอมสู้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นแต่เราต้องใช้เครื่องมือพวกเนี้ยเอามาช่วยเรานะคะ อ่ะเหมาะกับยุคใหม่ยังไงการทำงานในรูปแบบใหม่ก็คือเราทำงานได้จากทุกที่ทุกคนสามารถเลือกใช้ ChatGPT ได้ทุกที่จากทั่วโลกถูกไหมเพราะว่าคุณแค่มีเน็ตมีคอมพิวเตอร์อ่ะมีมือถือมีเน็ตแรงๆเข้าเว็บไซต์ไปสิอ่ะก็ทำงานได้แล้วอยู่ที่ไหนก็ประชุมกับ ChatGPT ก็ได้แล้วก็รองรับทีมออนไลน์แล้วก็ในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะอยู่ประเทศไหนก็แค่นัดเวลากันว่าเราจะมีไลฟ์นะหรือเราจะมีอ่าเป็น conference สดอาจจะคุยกันผ่านโซเชียลอันไหนสักอย่างหนึ่งหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยเออนัดกันแล้วก็ใช้ ChatGPT เขาเข้ามาจอยนะคะแล้วก็ใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยคิดไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือไม่ใช่แค่ให้เขาแบบพิมพ์งานชงกาแฟเออชงกาแฟไม่ได้พิมพ์งานซีล็อกอะไรเงี้ยซีล็อกก็ไม่ได้อีกเอออะไรประมาณคือเขาทำได้มากกว่างานเลขาพูดง่ายๆอ่ะแล้วก็สุดท้ายเสริมพลัง community แล้วก็ collaboration ก็คือเขาเป็นคนผนวกพวกเราทุกคนให้แบบเหมือนเขาเป็นคนตบตบให้เราอยู่ในกลุ่มในก้อนอยู่ในเรื่องราวอยู่ในโครงเดียวกันซึ่งมันดีมากๆ ChatGPT Group Chat เนี่ยมันก็คือ เอ ไอ partner ของทั้งทีมอะช่วยเราคิดช่วยเราสรุปและช่วยเราตัดสินใจทำให้ทีมที่เราทำงานหรือเราแม้กระทั่งเราจะไปเที่ยวเนี่ย มันจบเรื่องราวได้เร็วนะสังเกตเนี่ยการ plan ทริปไปเที่ยวในในในเมืองไทยในต่างประเทศในต่างจังหวัดบางทีมันมีปัญหาโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเนี่ยโอ้โหกว่าจะลงตัวเอาแค่วันก็เหนื่อยละ เออใครไม่เคยมีประสบการณ์นี้แนะนำให้ลองนะจัดทริปชวนเพื่อนไปเที่ยวเนี่ยแล้วจะเห็นเลยว่า <laughs> กว่ามันจะลงตัวเนี้ยแบบอย่างเยอะอ่ะอย่างใช้เวลามากๆนะที่มีแล้วก็จะง่ายขึ้นก็ login login ธรรมดานะคะนี่นะคะให้ทุกคนเห็นว่าเวลาโดยปกติเนี่ยเราอันนี้คือเราคุยเราจะคุยตรงนี้ถูกไหมเราคุยเดี่ยวๆเราจะถามเราจะให้ ChatGPT ช่วยเราทำอะไรเราจะพิมพ์ตรงนี้ถูกไหมแล้วเราก็กดส่งไปนะคะทีนี้ ทีนี้เรายังไม่ได้พิมพ์นะมันก็จะไม่ขึ้นอ่ามันยังไม่ขึ้นอะไรโอเคทีนี้มาดูสังเกตเวลาเราจะเชิญผู้คนเข้าเรากำลังจะทำเป็น group chat นะคะในเราเข้ามาที่ ChatGPT ปกติเสร็จแล้วให้เรามามองตรงนี้ทุกคนเห็นเห็นไหมเอ่ย หน้าจอเรียนไม่เห็นนะลีต้องขยับใช่ไหมอ่าโทษที เนี่ย ในจอใครมือถือซูมได้ซูมนะคะลีหน้าจอลีได้แค่นี้เราคลิกเข้าไปที่นี่นะคะ มันจะขึ้นมาว่า start group chat ลีกำลัง start group chat นะคะ กด start group chat แปลว่าเรากำลังจะเริ่ม group chat ละ อ่าลิงก์ group link มาแล้วนะคะ group link มาแล้วเวลา group link ขึ้นมาปุ๊บ เราเนี่ยจะต้อง copy link อันนี้ส่งเชิญเพื่อนคือคนที่เรากำลังจะคุยเชิญเขาเข้ามาคุยในแชทกับเราลีกด group link อ่ากดแล้ว เอ่อเอามา เอามานี้ เอามาที่สมมุติรีเชิญรีเชิญพี่สมละกันพี่สมเป็นตุ๊กตาให้ลีนิดนึงนะอ่าลีวาง group link ไปที่พี่สมละ พี่สมกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่สมกดลิงก์เข้ามาได้เลย อ่ะเสร็จแล้วลีมาแก้ชื่อนิดนึงเป็นอ่ามันมีมันมีชื่อเนี่ย new group chat มันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราตั้งชื่อกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้ก่อนนะคะ ว่า ลีลี and high power ลี high power โอ้ลี and ลี and friend ใช้ไปแล้วอะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม high power แล้วกันลี high power คือเพราะเพราะว่าทำไมเราต้องตั้งเราต้องตั้งชื่อกลุ่มทุกครั้งรู้ป่ะเพราะว่าเขาเอาไว้ให้สำหรับเวลาที่ ชื่อจะอยู่ตรงนี้ละแล้วก็ พี่สมกดลิงก์เข้ามาเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวรีสวัสดีก่อน เดี๋ยวรีต้องพิมพ์ก่อนนะคะสวัสดีทุกคน เป็นภาษาอังกฤษอยู่แป๊บนึงนะคะมันจะมีความอีล็อกก๊อกแก๊กนิดนึงนะ คือความที่มันเออสวัสดีทุกคน เรากำลังคือพิมพ์ก็ช้าด้วยเรากำลังจะคุยกัน เรื่องแผนงานปีหน้า อ่าเรื่องแผนงาน สร้างทีมงาน ใหม่ ปีหน้าปีหน้าคือปี <coughs> ปีอะไรปีหกเก้าเนาะอ่า อ่า พี่สมเข้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับ อ่า พี่สมทัก อ่า พิมพ์ พิมพ์ พี่สมกดพิมพ์เข้ามาหน่อยค่ะ ถ้าพี่สมเข้ามาแล้วเนี่ย เอส เอส เนี่ย พี่สมกดบวกแล้วพิมพ์ค่ะ อ่า พี่สมกำลังพิมพ์ อ่า โอเคนะคะ ใครที่มีบัญชี Chat GPT เนาะ เออ ไม่ได้สิลีต้องส่งลิงก์ <laughs> ไม่ได้เตรียมกันเนาะ เออ เนี่ยค่ะ เข้ามาละ สวัสดีค่ะ อ่า ลีสวัสดี คิดว่ามีคนอื่นๆเข้าด้วยแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเราก็กด อ่ะ กดทักทายกันก่อน อ่า โอเค เสร็จแล้ว วันนี้เราก็ นี่ไง ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยเรา ChatGPT อยู่ไหน เขาอยู่ในนี้แหละ น้องนั่งฟังเราอยู่เงียบๆ <laughs> น้องจะไม่พูดไม่หือไม่อือ จนกว่าจะถึงวาระที่เหมาะสม น้องก็จะเอ่ยปาก ให้ไอเดีย หรือเราสั่ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลีจะคุยไปก่อนนะ ตอนนี้ ChatGPT ยังไม่ต้องโผล่ออกมานะคะ <coughs> อ่า เดี๋ยวลีก็จะถามพี่สมว่าพี่สมมีไอเดีย มีไอเดียอะไร ใน อ่า ในการทำออฟไลน์ อ่ะ เอาสั้นๆ มันพิมพ์ยาวเหลือเกิน เอา เอานี้คือตุ๊กตานะ ทุกคนอย่าซีเรียส มัน มัน มันทำให้ดูเฉยๆนะคะ อ่ะ พี่สมตอบมาสั้นๆ อ่า เอา น้อง น้องกำลังพิมพ์ <laughs> อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหม บางทีเนี่ย ถ้าเขาเห็นเขาจะทำตัวมีประโยชน์มากเลย นี่ไง เขา เขาเสนอมาละ เขาพิมพ์มาให้เราละ ขอเสนอเรายังไม่ได้ใช้งานเขาเลยนะ อ่า อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเขาเห็นว่าอันไหนเขาช่วยได้เขาจะแจม แต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีใช้งานอย่างจริงจังกับเขานะคะ ทีนี้เขาเสนอเป็นทุกคนพยายาม คือเนื่องจากว่าหน้าจอคอมลีมันกับมือถือที่เราไลฟ์เนี่ยมันจะจำกัดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนหาหาวิธีซูมเพื่ออ่านข้อความเอานะคะ ในในมือถือของแต่ละท่านนะ อ่ะ ขอเสนอเป็น กรอบสั้นๆเอาไว้ การเริ่มสร้างทีมงานใหม่เนี่ย เห็นป่ะ ชัดเจน ทีมนี้มีทำอะไร มีเป้าหมายปีหน้างานหลักผลลัพธ์ที่คาดหวัง ถ้าเป้าหมายชัด การเลือกคนจะง่ายขึ้น อันที่สองกำหนดบทบาทไม่ใช่แค่ตำแหน่ง ใครดูแลอะไรรับผิดชอบแค่ไหนตัดสินใจได้ระดับใดลดปัญหางานซ้ำซ้อนหรือโยนกันมา เลือกคนจากทัศนิก่อนทักก่อนทักษะ attitude มากกว่า skill อ๋อ โอเค ทักษะสอนได้ ทัศนคติและการทำงานเป็นทีมสอนได้ยาก มองหาคนที่เรียนรู้ไว รับผิดชอบและสื่อสารตรงไปตรงมา เริ่มจากทีมเล็กแต่แข็งแรง อ่า โอเค อันนี้คือไอเดียจาก ChatGPT พี่สมก็ปรึกษารวมควรจะเริ่มสร้างทีมงานกันอย่างไรเนี่ย เขาก็ให้ไอเดียมาเป็นกรอบละ โอเค ลีอ่ะลีลีแชร์ไอเดียสั้นๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว ก็ส่วนลีลีลีจะทำ test ลีจะทำด้าน อ่าลีจะทำ ด้าน โอ้ย ลีจะทำจริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องมันต้องพิมพ์แล้วพูดอะเนาะเวลาเราคุยอันนี้คือสถานการณ์เหมือนเราจริงอะเราก็มีทั้งพิมพ์แล้วเราก็พูดกันจริงๆลีจะทำด้านออนไลน์เป็นแบบทำ testimonial แล้วกันเนาะทำ testimonial คนเหมือน Why I Join อารมณ์นั้นนะคะ จะเป็นอ่าทำทำคลิป Why I Join ของตัวเราของคนอื่นของคนที่เรารู้จักอ่าส่วนใหญ่เราจะดึงข้อมูลมาจากบริษัทแล้วเราก็เอามาเอามา insert หรือทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยให้มันน่าสนใจว่าคนหลากหลายอาชีพทำไมเขาเลือกธุรกิจนูสกินอะไรประมาณเนี้ย ดีจะทำด้านออนไลน์ทำ testimonial ลงคลิปเนี่ยอันนี้คือไอเดียลีเนาะเอาเอาไม่มีผิดมีถูกนะคะก็ป้อนไปก่อนอ่ะ จริงๆจริงๆ อ่ะเมื่อกี้เขามีหกข้อนะลีอ่านไม่จบนะอ่ะโอ้ยอีน้อง จี พี ที น้องก็ขยันมากเลยนะคะน้องก็ตอบมาอีกอ่า เขาช่วยรีเติมนะคะ รีบอกรีจะทำ testimonial แบบคลิปเนี่ยเขาก็ให้แนวทางมาเลย testimonial ให้ได้ผลกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนถ่ายทำเพื่ออะไรเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือดึงคนใหม่ดึงสื่อสารวัฒนธรรมถ้าเป้าชัดเนื้อหาจะไม่หลุดโฟกัส โครงคำถามสั้นๆไม่ต้องท่องอ่ะดูเขาให้ไอเดียมาหลายอันนะ ทำไมอยากทำงานสิ่งแตกต่างจากข้ออื่นคลิปสั้นกระชับให้เราทำคลิปสั้นหนึ่งประเด็นต่อหนึ่งคลิปอันนี้เขาเป็น guideline มาให้สำหรับลีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาลีก็บอกโหไอเดียดีมากๆเลยไอเดียดีมากๆเลยแต่ฉันไม่รู้ฉันจะเริ่มยังไงไอเดียดีมากๆดีมากๆเลย อ่าจะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน ไม่รู้ อ่า จะเริ่ม ตรงไหนก่อนอันนี้วิธีการที่เราจะ mention นะ เรา นี้หรือเปล่าวะ นี่เวลาเราจะใช้งานนะ เนี่ยเราจะใช้งานตัวเนี้ยเราก็ให้เขาสรุป ช่วย ช่วยคิด การ เริ่มต้นให้หน่อย คือบางทีมีไอเดียแล้วแต่ฉันไม่รู้ช่วยคิดการเริ่มต้น ให้หน่อยจะเริ่มยังไง อ่าประมาณเนี้ย อ่าเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะ ก็คือเราคุยกันไปเขาก็ช่วยเราเติมทีนี้เวลาเราจะ mention ให้เขาเนี่ยคือบางทีถ้าเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเขาอาจจะนั่งฟังก่อนเงียบๆคือถ้าเราคุยกันแต่นี่เผอิญเราคุยกับพี่สมแค่สองคนแต่ถ้าเรามีประมาณห้าคนเนี่ย เขาจะนั่งฟังน้องจะนั่งฟังเราอย่างเดียวจนกว่าเราจะเรียกใช้อันนี้คือการที่รีเรียกใช้แล้วเห็นปะไอเดียดีมากๆเลยไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน แอด ChatGPT ช่วยคิดการเริ่มต้นให้หน่อยและสรุปการประชุมด้วย Next step ฉันต้องทำอะไร อ่า ทุกคนเห็นนะ next step เดี๋ยวเราจะหมดเวลาแล้วค่ะ ให้หน่อย โอเค อ่ะ อันนี้ re-mention ChatGPT ละ อ่ะ โอเค อันนี้คือ นางพิมพ์อยู่ <laughs> อ่ะ ทีนี้ เขาเขาโหมาแบบมืออาชีพเนาะเขาก็จะบอกเราเลยว่าบางทีเราเรามีไอเดียเราเยอะไอเดียเราบรรเจิดมากเลย แต่เราก็คุยกันแล้วเนี่ยหนึ่งเราไม่ได้สรุป อันนี้เขาสรุปให้เราให้ ChatGPT สรุป วิธีการเมนก็คือพิมพ์ at ChatGPT อันนี้คือการ mention ใช้งานเขาเป็นคำสั่งพร้อมว่าให้สรุปนะ เออ หรืออยากจะให้หาข้อมูลเพิ่มก็ mention พิมพ์ ChatGPT แต่ถ้าเนื่องจากเราคุยกันคนน้อยเนี่ยเขาจะแทรกเขาเขาจะขอมันเขาจะแทรกตัวเขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือได้ตลอดเวลา แต่ถ้าอันไหนที่เขามองว่าเขายังเข้าไม่ได้เขาก็จะนั่งนิ่งๆ แบบสังเกตการดูก่อน ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าไอ้ ChatGPT ตัวนี้เนื่องจากเวลาเข้าการใช้งานเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อน เขาก็จะตอบรีมาว่าเรา next step ที่เมื่อกี้ที่แผนงานปีหน้าที่ลีกับพี่สมพยายามจะคุยกันเนี่ย พี่สมก็ยังรู้ว่า เอ๊ะแล้วมันจะเริ่มจากตรงไหน มันจะทำยังไงดีนะ ลีก็บอก อ๋อ ของลีออนไลน์ดีจะทำ testimonial clip นะ นู่นนี่นั่น แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ฉันจะเริ่มต้นยังไง อ่ะ ลีก็ mention เขา เขาก็จะตอบมา ให้เราตั้งสัปดาห์แรกเราต้องตั้งเป้าหมายร่วมกันออนไลน์ออฟไลน์เนี่ย next step เรียงลำดับทำเนี่ย เห็นไหมละเอียดว่ะ กูไม่ละเอียดขนาดนี้เลยเนี่ย เออ เนี่ย next step เรียงลำดับทำ step ที่หนึ่งกำหนดบทบาททีม ใครดูออนไลน์ ใครดูออฟไลน์ ใครประสานทีม อันที่สองทำ quick win ถ่าย testimonial สองสามคลิป ว่าเราจะเลือกว่าเราเลือกใครมาเป็น testimonial สร้างพลังทีม ชมผลงาน แชร์ผลลัพธ์ ยอดดูคลิปเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องในทีมที่เขาก็จะสร้างขึ้น อันที่สี่วางแผนต่อหนึ่งเดือน ออนไลน์ทำอะไร ออฟไลน์ทำอะไร สรุปสั้นมาก เริ่มจากเป้าหมายแบ่งบทบาททำเล็กแต่สำเร็จชมและต่อยอด อ่า อ่าเขาถามว่าจะให้ทำ checklist ไหมหรือ roadmap อืม พอละ พอละ ขอบคุณมาก จบละ ขอบคุณมาก อืม ทีนี้อ่ะ ลีก็จะขมวดแล้ว เราคุยกันไปแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เราให้นึกบรรยากาศ เวลา เวลาเราคุยจริงๆเนี่ย เรา เราอาจจะคุยสดนะ อย่างสมมติเราตั้ง เรามีประชุมทีมกัน เจ็ดแปด คนอย่างเงี้ย ใน ในห้องสมมติเราไปประชุมที่จามใช่ไหม ชั้นสิบห้าเนี่ย เรา เจ็ดแปด คนนัดทีมงานประชุม brainstorm แผนงานกัน สิ่งที่เราควรนั่งตรงนั้นเนี่ย ใครก็ได้ คือทุกคนจะเข้า ChatGPT ก็ได้ แล้วก็คุยกันไป คุยกันไป อาจจะพิมพ์พิมพ์นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เขาเห็นว่าเรากำลัง คือจริงๆ เขาก็ได้ยินในสิ่งที่เราพูดอยู่แล้ว เออ นะเวนี่ลีทำไลฟ์เขาก็ได้ยินเห็นปะเพราะลีลีไม่ได้ลีไม่ได้คุยเรื่องนี้ผ่านแชทอย่างเดียว เออ คือเราจะพูดออกเสียงหรือแชทได้หมด นะคะ ได้หมด แต่จริงๆอ่ะ มันก็ควรจะเป็นในเรื่องของการพิมพ์แชท เพราะเขาเป็นแชทบอท เขาเป็นเขาเป็น เอ ไอ ด้านแชท คือถ้าเราไลฟ์อย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่ได้ผล เออ เพราะเขาไม่ใช่ตัวเก็บไลฟ์ไม่ไม่ไม่ได้ฟังเราจากไลฟ์ซะทีเดียว เราต้องมีการสื่อสารผ่านการพิมพ์ ทีนี้หลายคนอาจมีตอบคำถาม หลายคนไม่ถามหรอกลีตอบให้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ลีสงสัย คนที่ลีเชิญเข้ามาประชุม หรือเวลาเราเชิญใครเข้ามาประชุมในกลุ่มเนี้ยเขาจะเห็นข้อมูลส่วนตัวเราฝั่งซ้ายไหม มันเป็นข้อมูลเก่าที่เราคุยกับ ChatGPT จะดูหมอดูวิเคราะห์การงานการเงินอะไรไว้เนี่ยเขาจะเห็นไหมคำตอบคือไม่เห็นนะคะ ในไลน์กรุ๊ปที่ลีตั้งเป็นลี High Power เนี่ย อืม กลุ่มเนี้ยพี่สมก็จะเห็นข้อมูลหรือทุกคนที่ลีเชิญ ส่งลิงก์เชิญประชุมกลุ่มจะเห็นข้อมูลที่เราคุยกันในกลุ่มเท่านั้น จะไม่สามารถไปเห็นข้อมูลส่วนตัวที่ลีแชทกับ ChatGPT ไว้ก่อนหน้าส่วนตัวไม่เห็น นะคะ แต่ตัวเราจะเห็นหมด ตัวลีลีจะเห็นทั้งของส่วนตัวและเห็นทั้ง group chat กี่ group chat ที่ลีสร้างเห็นหมดทุกอันเลย เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้เวลาคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนจะจบก็คือว่าแล้วกลุ่มเนี่ยมันจะอยู่มันก็อยู่ในนี้แหละ มันจะอยู่กับเจ้าตัวที่เป็นคนเปิดขึ้นมา ใครเป็นคนเปิด เปิดเข้าก็คนนั้นแหละ มันจะอยู่กับคนนั้น ใครเปิดก็อยู่กับคนนั้นทุกคน เพราะฉะนั้นเวลามีประชุม next step ประชุมเดือนนี้จบ อ่ะ ครั้งต่อไปเรานัดประชุม เข้ามากลุ่มเดิม เราก็ต้องคีย์เข้ามาที่กลุ่มตั้งชื่อ Lee High Power มันก็จะเก็บอยู่ในกลุ่มของ High Power แต่ว่า มันจะต่อข้อมูลมันจะต่อเนื่องกัน เราสามารถไป refer ของเก่าที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้า แล้วเราก็คุยเรื่องใหม่นึกออกมาเพราะฉะนั้นข้อมูลจะไม่หายไปไหนไม่ตกหล่นด้วย เพราะว่ามันอยู่ในฝั่งซ้ายอยู่ในคลังข้อมูลของแต่ละคนที่เข้ามา join meeting นะคะอ่ะทีนี้อีกหนึ่งคำถามทำไมเราต้องตั้งชื่อกลุ่มทุกครั้งแน่นอนเลย พวกคุณมีไม่ได้มีกลุ่ม <laughs> คุณมีกันคนละกี่กลุ่มไลน์ล่ะคะเออแล้วเวลาคุณคุณอาจจะแบบประชุมเพื่อทำกิจกรรม คุณอาจจะมีซูมพิเศษขึ้นมาเฉพาะกิจของของกลุ่มคุณทำซูมด้วยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ คุณก็ต้องไปตั้งชื่อตั้งชื่อเวลาจะเราจะเรียกประชุมอย่างเงี้ยก็ตั้งชื่อกลุ่มเฉพาะเรื่องนั้น อ่ากลุ่มซูมเฉพาะกิจ อ่าตั้งชื่อกลุ่ม ออกไปรอบหน้าจะประชุมกลุ่มกลุ่มใหม่ละคราวนี้ไม่ใช่กลุ่มประชุมเฉพาะกิจละคุณก็ต้องมาตั้งชื่อกลุ่มใหม่แต่ไอ้การตั้งชื่อเนี่ย ก็ตั้งไว้แต่เวลาถ้าเกิดมันกลับมาคุยมันก็มันมันก็เราก็พีกลุ่มเอ้ยพีพิมพ์ชื่อกลุ่มเดิมที่เราจะประชุมแต่ถ้าเป็นกลุ่มใหม่เรื่องใหม่คุณก็ต้องตั้งชื่อใหม่เพื่อไม่ให้มันข้อมูลตีกันมันจะแยกเป็นหมวดหมวดให้เรานึกออกไหมคะเออพอลีก็สงสัยเอ้าทำไมมันมันต้องมานั่งตั้งชื่อ new chat ใหม่ทุกครั้ง group new chat ใช่มันต้องตั้งใหม่ทุกครั้งแต่การตั้งใหม่ถ้ามันเป็นกลุ่มเดิมเนี่ยเราก็แค่พีชื่อกลุ่มเดิมเพราะเราจะรู้ว่าเราคุยกับพี่คนนี้คุยกับคนนี้กลุ่มเดิมเรื่องอะไรอันนี้ก็ดีมากๆสำหรับคนที่มีทีมงานในการทำงานเป็นทีมเนาะไม่ว่าจะเป็นทีม ทีมทำธุรกิจ เครือข่ายของเราหรือคุยครอบครัวก็ได้นะคุยทริปเพื่อนฝูงจะจัดทริปไปต่างประเทศกันอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะมากๆหรือ เออทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เราคนเดียวทำอ่ะก็แนะนำฟังก์ชันนี้นะคะก็วันนี้หมดเวลาดีกว่าค่ะเราใช้งาน เอ ไอ เราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาที่สำคัญเพื่อให้เราเอาเวลาของเราไปทำเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับเรามีประโยชน์สำหรับธุรกิจสำหรับงานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะมันก็ใช้งานให้ได้เยอะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะ